วันนี้ครับผมวันนี้เราก็มาพบกับ Johnny X ครับผมวันนี้เรามาเล่น Tom and Jerry Kiss เฮ้ Tom and Jerry Kiss นี่ครับผม คือตำนานหนังก็คือจบไปแล้วนะโป๊กเขาให้ ผมจะให้มันไปไกลๆ ให้มันหันหลังไป หันหลังไป โอเค คือผมจะจบทีละแถวนะ ชวบชวบชวบทุกคนพักเข้าให้ เฮ้ย ช่วยหน่อย ว้าว ผมมีหมาช่วยนะ ก็คือแบบ ก็นะ ปึ๊บ โอเค โอเค ไปแล้ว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 ผมไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห ผมวิ่งเอาไปหามันอีกแล้วอ่ะ ผมตายยังไงวะ โอ้โห เจ้าทอมมัน คือด่านนี้มันยากมากทุกคน โอเค รอบนี้เป็นรอบที่3ของผม ไอ้เยี่ยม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 ไปเลยใช่ไหม โอเค มันเป็นรอบที่2ของคนดูนะ แต่เนี้ยมันเป็นรอบที่เท่าไหร่ของผมก็ไม่รู้ โอเค โอเคก่อน โอเคทุกคน โอเคทุกคน โอเค โอเค มันต้องคุบกบครับ <laughs> มันต้องคุบกบไอ้พวกนั้นอะ <laughs> เอาผมไม่ได้แล้วผมบอกก่อนเลย Hello my friend เอ้าเหมือนมันเห็นผมว่ะ เออ อยู่ตั้งไกลมันเห็นผมได้ไง งง นั่นแหละ มันไม่เห็นผมแล้ว มันไม่เห็นผมแล้ว ไอ้พวกคันนี้มันคือแบบ เฮ้ยอย่าหนี โอ้โห โคตรเทพ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห มันตกหลุม รอดแล้วจอน รอดแล้วจอน โอเค โอเค อ่ะเยี่ยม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 ไปเลย โอ้โห Tom and Jerry Kiss มาแล้วครับผม ด่านที่6เฮ้ย โอเค กินพริกมา วิ่งเปรี้ยวเลย พอได้กินพริกปั๊บวิ่งเลย เฮ้ย ไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียส ผมไม่ซีเรียส มันเดินช้ามาก มันเดินช้ามาก Tom and Jerry โอเค ไอชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้วทุกคน โอ้โห พวกเขาเลยนะ ไอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาก คือวิธีการเล่นผมนี่แบบ คือแบบทุกคนก็อย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะ อย่าไปลอกเลียนแบบนะ มันเล่นยากมากนะ ผมบอกไว้ก่อน ไอ้สองซอกตู้ เอาโอ้โห ตาย ตายกับดักง่ายๆ ผมว่ามันต้องมาด้านล่างนี่แนะ เนี่ย เห็นปะ มันขับผมปะ โอเค มันขับผมนะ โอเค ผมให้หมาช่วยละ โอเค มีประโยชน์มาก ตอนนี้ เฮ้ย ตอนนี้คือแบบ เฮ้ย มันง่ายนะ นั่นแหละ แล้วคืออย่างนี้เลย โอ้ ทุกคน ง่ายมากอะ เหมือนมันง่ายมากอะทุกคน โอ้โห แล้วดูดิ โอ้โห ผมบอกแล้ววิธีลับผม ถึงกับทอมแบบงงอ่ะ อันที่7แล้วจ้า โอเคครับผมทุกคน รอบนี้ อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของผม เฮ้ย รอดูรอบนี้ให้ดี รอบนี้เราอาจจะชนะได้เลย ขึ้นไป เสียวมากตอนนี้ คือเสียวมาก โอ้ยได้เว้ย ไปได้แล้วเว้ย โอ้ไปได้แล้วครับผม ตอนนี้คือผมไม่กลัวอะไรแล้วนะ ตอนนี้คือผมไม่กลัวอะไรแล้วนะ มาเถอะ เฮ้ยผมแอบทัน นี่ทำไม ดูด้วยคุณกำลังเล่นกับใครอยู่ ปึ๊บ มา เอาเว้ย ไปดิ เฮ้ยเหมือนมันรู้ว่ะ ทำไม ทำไม โอเค โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปเข้าเส้นชัยนะ ได้เว้ย โอเค ดีมาก ดีเยี่ยม ด่านนี้มาเป็นด่านที่8แล้วจ้า Tom and Jerry Kiss มา ทำไม โอเค ปึ๊บปุ๊บ ก็คือ ปึ๊บ โอ้ วิดนิดเดียวมันน้องน้อง โคตรเทพ เป็นไงล่ะ มาต่อกับ ด่านที่9กันเลยเชียว เฮ้ยเฉียวเฉียวอ่ะเฉียวว่าเฉียวเว้ย เฉียวว่าเฉียวเว้ย เฉียวว่าเฉียวเว้ยเฉียวว่าเฉียว เฉียวว่าเฉียวเว้ย เฉียวว้าย เฉียวว่าเฉียวเว้ยเฉียวว่าเฉียว เฉียวว่าเฉียวเว้ยเฉียวว่าเฉียว เฉียวว่าเฉียว ไม่รู้จะไปยังไงไม่รู้จะไปยังไง โอเค โอเค คือแบบมันง่ายจัดไปเปล่า ก็เสร็จแล้วนะ ด่านที่9ก็มีประมาณนี้เนี่ย ง่ายอ่ะทุกคน เราจะมาเอาด่านที่10มันต้องลักลอบเข้า ลักลอบเข้าไป ฮึบ นั่นแหละ มันชนแล้ว มันชนแล้ว เรามีโอกาส เรามีโอกาส เฮ้ย เอาให้หมด เอาให้หมดนะ มันไม่มีทาง นั่นแหละ บอกแล้วมันไม่มีทาง เอา หายไปไหนอีกอันนึงอ่ะ ว้าว ตะครุบกบเหรอน้อง <laughs> ตะครุบกบเหรอทอม เขาให้มาตะครุบหนูนะ ไม่ได้ให้มาตะครุบกบ เข้าตรงนี้ โอเค ด่านแรก Tom and Jerry นี่ มันต้องอันนี้ใช่ เอาไว้ น่าอับน่าอายมากเป็นแมว ตะครุบอย่างนี้ล่ะ นี่ ดู สเต็ป นี่ ดูสเต็ป ดูสเต็ป นี่ ดูแล้วจำแล้วนำเอาไปใช้ อิ ปั๊บ โอ้โห งงดิ ปั๊บ พอให้ มองไม่เห็นผม มันมองไม่เห็นผมนะ โอเค ช่วงนี้คือมันมองไม่เห็นผมนะช่วงเนี้ย โอกาสทองแล้วล่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็คือแบบผมไวมากอ่ะ เฮ้ย ผมลืมเอาอีกอันนึง มา ปึ๊บ นี่ ดูสเต็ปเทพ โอเค ประตูเปิดละ คือมันง่ายมากนะ ถ้าเราตั้งใจเล่นอะ ไม่ต้องตั้งใจก็ได้ มาเข้าให้ อ้าวโห easy ตื้อตื้อดื้อดื้อ Tom and Jerry Kiss มาต่อจ้าด่านนี้ เราจะไม่แอบ เราไม่ใช่คนอย่างนั้น เราไม่ใช่คนอย่างนั้นนี่ เราเป็นคนอย่างนี้ แอบก่อน แอบก่อน แป๊บ ว้าว มันว้าว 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 มันว้าวเว้ย อะไร จะบอกให้สเต็ปในการเล่นนี่พี่มันไวยิ่งกว่าหงส์ฟูฟูฟูว้าวว้าวถึงแม้จะช้าแต่ก็เข้าเส้นชัย 3 ดาวไปเลยจ้า Tom and Jerry Kiss คือผมอ่อนให้ตั้งหากนะ ได้แล้วเว้ย ชิง อะไร อะไรว่าวไปหรือเปล่า เหมือนเพื่อนผมว่าวอ่ะเยี่ยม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 ปึ๊บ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 ขนาดออมใส่หลังมันยังไม่เห็นอ่ะ ให้คิดดูเหอะ ให้คิดดูดิ มันจะเอาอะไรผม โอเค เปิดประตูเปิดละ เข้าเส้นชัย อ้ายไม่3ก็2ไม่2ก็3ก็ประมาณนี้นะวิธีการเล่น มันจะได้ดูแบบไม่น่าเบื่อ ปึ๊บ โอเค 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 เออ ต้องอย่างงี้ เออ มันต้องอย่างงี้ ใช่ ทอม เราชอบนายตรงนี้แหละ นายมีความพยายาม ทอม นายรู้ตัวบ้างไหม นายมีความพยายามมาก ปักเขาให้ นั่นแหละ นายมีความพยายาม ทอม ตั้งใจไว้ แล้วฉันจะไปด้านต่อไป <chuckles> 3 ดาวจ้า